กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
เดี๋ยวคุยกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนซ่องนะคุณเดชจินโนรสครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
พี่จะไปพัฒนาชุมชนเรื่องอะไรครับ
เอาไปพัฒนาศูนย์เด็กเล็กบ้านวังสัมพันธ์ตำบลขุนซ่องจันทบุรีแล้วก็เป็นอาหารกลางวันของเด็กเล็กครับ
ของผมก็อบตเหมือนกันฮะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขวาวคุณสุพันธ์รัตนวงศาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาไปทำอะไรครับถ้าได้1 ล้านครับ
พัฒนาปรางกูให้เป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดมหาสารคามของตำบลขวาว
โอเคครับยกกันเตรียมเพลงอะไรมาลูก
ช้ำกว่าเดิมค่ะของคัทยามาลสี
คัทยามาลสี
ฝั่งเราเป็นไงเพลงอะไรครับ
เคียวเกี่ยวใจค่ะพี่เอิร์นเดอะสตาร์
เอิร์นเดอะสตาร์เวอร์ชันเอิร์นเดอะสตาร์
โอเคโอเคพบเลยฮะเคียวเกี่ยวใจจากน้องแยมมหาสารคาม
หนาวแล้วนะพี่จ๋า สัญญิงสัญญา ยังจำได้ไหม หนาวจวนจะขาดใจ กอดหมอนร้องไห้ หัวใจ เฝ้าแต่รอ น้องคอยพี่อยู่นะเฮมัน ปีหน้า จะมาสู่ขอ น้องนั้นยังเฝ้ารอ ข้าวรวงชูช่อ เหมือนรอ ลมลวง ฝากใจไว้ กับเดือนให้ดาวคอยเตือน ให้เดือน คอยห่วง น้องนั้นไร้ คู่ควงลมหนาวพัดร่วง เหมือนรวงที่รอเคียว ท้องฟ้ายังเกลื่อนดาวท้องนา ต้นข้าว ยังชูช่อเขียว น้องคอยพี่คนเดียวเห็นเดื อนดวงเสียวเหมือนเขียวคอยเกี่ยวใจ จะเจอ ผู้ชายสองใจ เจอวันนี้เธอจะตีหน้าไหน โรคมันจะขึ้นเท่าไร โรคใบจะกินกี่หน ตั้งใจมาผ่านให้งานพัง ให้มันดังไปแสน ตำบล ว่างานนี้มีสตรีหน้าทน มายืนประท้วงคนรักเก่าถึง ในงาน ดันมาตอนที่เจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวสุดแสนหวาน เจอหน้าเราเขาควรเศร้าแต่ทั้งสองเขาหน้าบานแทนที่เขาจะทรมานกลายเป็นเราเศร้าสมสาร ผ่านมองมัว ช้ำใจ ในงานไม่เท่าไร แบกช้ำไป เกินร้อยเท่าตัว กะมาพานให้ทั้งงานปวดหัว กลับกลายเป็นตัวโดนกระหน่ำช้ำกว่าเดิม
น้องแยมมาน้องแยมครับ
น้องแยมก่อนนะคะหนูเป็นคนที่เสียงดีน้ำเสียงออกอักขระชัดเจนนะคะที่มันขาดไปคืออารมณ์ของเพลงที่มันส่งมาไม่ถึง
ใน
ส่วนของโยเกิร์ตน้องเสียงดี inner ดีมากเวลาร้องคือผู้หญิงมันเต็มไปด้วยความแค้น
หน้าเคืองเหมือนแต่งนู้นเลยครับหน้าเหมือนจะกลับมาตบเจ้าบ่าวเลยครับ
เขาเล่นจริงแล้วมันเลยออกมาทางน้ำเสียง
ครับ
กะมาให้งานพังอะไรอย่างเงี้ย ช้ำคือช้ำปวดหัว คือไม่รู้สึกว่าเหมือนดูละครแบบจะละสายตามาเขียวโอ้ยเดี๋ยวมันเล่นไปตอนไหนแล้วดูกันเหมือนดูละครแล้วเดี๋ยวดูตอนนี้ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยบอกคำเดียวเลยค่ะสำหรับโยเกิร์ตพี่เซอร์ไพรส์มากนี่คือเล็กพริกขี้หนูของจันทบุรีค่ะ
น้องแยมเพลงเพราะนะครับแต่ว่าเป็นเพลงที่ร้องยากแล้วดูวันนี้น้องแยมเหมือนซ้อมไม่ถึงหรือเปล่าไม่ทราบนะแล้วเพลงนี้ต้องต่ำให้ถึงสูงให้ถึงแต่ว่ามันไม่ค่อยถึง ก็เลยดูแกว่งๆไปหน่อยครับต่างกันยังโยเกิร์ตนะครับเสียงดีแล้วอารมณ์เพลงดีเหลือเกินครับมีจังหวะประชดประชัน นะครับทั้งสีหน้าแววตามือไม้ไปหมดถ้าเป็นมวยก็คือออกอาวุธได้เข้าตาเข้าตามาก
เพลงนี้มันหวานค่ะน้องแยมแต่น้องแยมมันเป็นคนที่เสียงแข็งแรงอะไรเงี้ยพลังเยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่เพลงนี้มันไม่ต้องใช้พลังอะไรมากมายเลยมันต้องใช้อารมณ์ในการร้องอย่างเดียวเท่านั้นเพราะอย่างขึ้นมาเนี่ยหนาวคำแรกแล้วเนี่ยมันต้องขึ้นมาแล้วให้หนาวสะท้านเลยหนาวแล้วนะพี่จ้ะแต่ของหนูมันหนาวมันมาขนาดอย่างนี้เลยอ่ะคือต้องรีบก่อกองไฟกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ นะคะลูกมาที่น้องโยเกิร์ตของจันทบุรีนอกจากจะมีของดีนะคะเยอะแยะและจังหวัดนี้ยังมีพลอยเม็ดงามที่รอการเจียระไนอยู่นะคะ อายุแค่16อ่ะร้องได้ขนาดนี้เนื้อหาเพลงก็เป็นผู้ใหญ่เกินตัวแต่เขาทำได้อ่ะร้องไปเนี่ยนึกในใจอุ้ยตัวนี้ไม่เบา
จริงๆแล้วพี่เนี่ยชอบบุคลิกของน้องแยมมากประโยคแรกที่น้องแยมร้องออกมาเนี่ยทำให้พี่นึกถึงพี่อยู่บนยอดเขาหิมาลัยเลยมันหนาวมาก แต่พอร้องไปสักพักสักพักมันเหมือนอยู่ Dream World เลย เหมือนแรงมันค่อยๆตกเหมือนแรงมันค่อยๆหายอย่างที่พี่ๆเขาบอกว่าอาจจะแตะโน้ตไม่ถึงตอนมันต่ำตอนมันสูงแล้วมันมีท่อนหลังๆตอนก่อนจะจบที่มันจะมีต่ำแล้วพอขึ้นสูงดูโพร่งขึ้นมาเลยอะไรเงี้ย มันมีอันนึงแต่ว่า inner ของหนูพี่ชอบนะครับส่วนน้องโยเกิร์ตเล็กแต่แซ่บอร่อยมาก inner ดีเรื่องการร้องก็ดีด้วยแล้วจะบอกว่าเพลงเนี้ยคนมาร้องในรายการนี้หลายคนมาก
หลายคนหลายคน
มีคนหนึ่งมาจากมณฑลหูไปคนนึงก็ถือว่าร้องดี เอาใจช่วยน้องแยมแล้วก็จังหวัดมหาสารคามเพราะว่าคะแนนตามอยู่นะครับ
น้องแยมเนี่ยเสียงแข็งแรงแล้วเวลาที่เปลี่ยนช่องไปช่องนาสิกอ่ะไอเสียงของช่องนาสิกก็ดีแต่ประเด็นของน้องแยมอยู่ตรงระหว่างทาง คือการเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยเราทำยังไม่ค่อยเนียนอีกอย่างก็คือเวลาลงตัวโน้ตต่ำคุมไม่อยู่แหว่งแล้วก็เพี้ยนผมว่ามันเป็นเรื่องของการฝึกซ้อมอาจจะซ้อมไม่ถึงโยเกิร์ตจันทบุรีนี่เสียงดีมากร้องได้นิ่งการเอื้อนดีเนียนโน้ตแม่น
ครับ
ทำอะไรก็ดูมั่นใจเพราะว่าคงฝึกมาเยอะแล้วก็รู้ตัวเองว่าทำได้อะเสียงของโยเกิร์ตเนี่ยไปทางถ้าเป็นผู้ชายเขาเรียกว่าหล่อสง่า เป็นผู้หญิงก็คือดูมีราศี มีสกุลหมายถึงในเสียงนะฮะ เสียงของแยมเนี่ยจะเป็นเสียงของคนที่เป็น fighter เสียงแข็งแรงเพราะงั้นต้องไปฝึกเรื่องเทคนิคเพื่อที่จะคุมให้เวลาเราร้องมันสามารถที่จะสั่งได้ว่าเราอยากจะให้ดีไซน์ให้มันออกเป็นยังไง ครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจังหวัดไหนนะฮะจะเป็นคนที่ผ่านเข้ารอบไปนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะเป็นโชว์พิเศษจากบอยพีซเมเกอร์กับ น้องออฟครับเชิญ
คู่ฉันยังไม่เกิด สักที และดูเหมือนยังไม่มีวี่แววจะพบเธอไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ว่าฉันนั้นจะได้เจอกับเธอคนที่ฉันรอเฝ้ารอทุกคืนทุกวัน มาหลายปีถามใครที่มีวิธีเพื่อเราจะพบใครสักคนที่เป็นเหมือนเราที่เหงาหัวใจไม่ต่างกับฉันแต่มันจะมีสักคนไหม ก็ได้แต่ฝันไป ไม่กลายเป็นจริงสักทีก็ได้แต่รอทั้งปี แต่ฉันต้องเหงาอย่างนี้ถึงเมื่อไร อยากมีคนรักคนมีรักมันเป็นแบบไหนคนอย่างฉันมันยังไม่เคยเข้าใจ บอกก็คงไม่รู้ดีแค่ไหนก็คงไม่รู้คงต้องหาสักคนมาเป็นเนื้อคู่ อยากมีคนรักคนคนนั้นคืออยู่ที่ไหนคนอย่างฉันต้องรออีกนานเท่าไหร่ กว่าจะเจอ คนที่ฝัน คนที่มันเติมให้ใจของฉันมันเต็มสักที
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไฟโต SC Plus นมเปรี้ยวดีไลท์ พัดลมมิรา กล้องวงจรปิดวาตาชิ ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง Oppo Camera Phone กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน